วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเคลียร์งานกัน เดี๋ยวให้ดูงานกันนะคะ นี่ค่ะ เพียบเลย เพียบค่ะ เพียบ แล้วก็กระเป๋าเนาะกระเป๋า เราก็จะมาเคลียร์งานแรกกันเลยเนาะ เป็นงานภาษามาลายูอ่านไม่ออกค่ะอ่านไม่ออก ไม่ใช่เคลียร์งานสิ เรียกว่าอะไรนะ อ่านทบทวนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาษามาลายูค่ะใครอยากเอาไปเล่นเนาะเราจะสอนวันภาษามาลายูกันนะคะ บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้ วันจันทร์ Senin ภาษามาลายูเขาจะอ่านวันจันทร์ว่า Senin แล้วก็อังคาร Selasa พุธ Rabu พฤหัส Khamis ศุกร์ Jumaat เสาร์ Sabtu อาทิตย์ Ahad Ahad ก็ได้ Minggu ก็ได้นะคะ แล้วก็วัน Hari ini วันนี้ Hari ini แต่ถ้าวันอะ Hari ถ้าเมื่อวานอะ Kemarin ถ้าพรุ่งนี้ก็ Besok Besok โอเค โอเค อะไรบ้างนี่ ครอบครัวภาษามาลายูบางคนอาจจะรู้แล้วเนาะ แต่มันอยากให้สอนวิชาไหนอีกก็บอกมาเลย ต่อไปก็จะเป็นคณิตศาสตร์ ปุ้งคณิตศาสตร์ แล้วก็อีกเล่ม แล้วเลขที่4นะ หนูเลขที่4นะคะ <laughs> โอ้ย เยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย มีหน้าไม่ได้ทำด้วยอ๋อลืมไปคุณยังไม่ได้ทำนี่ว่าไปเทอมมาเคลียร์งานค้างถูกไหมคะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ โอเค อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ ไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยเนาะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย นี่ทำหมดแล้วทำหมดแล้วเนี่ยแต่ก่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยรู้เขียนไปทำไมเหมือนกัน แล้วคือมันก็ไม่เกณฑ์ด้วย It's ring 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 เราจะปิด รถปิด ต่อไป ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนเราได้อันนี้มา คือแข่งขันลายมือค่ะ อันดับที่1เหรียญทอง โรงเรียนปิด ปิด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  อะไรอะเด็ก อะไรอะ โรงเรียนจุดๆขอมอบเกียรติบัตรไว้นี้ไว้ให้แสดงว่าเพื่อแสดงว่า เด็กหญิง ไม่บอก ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทองการกิจกรรมแข่งขันคัดลายมือระดับช่วงชั้นประถม เนื่องจากวันนี้เป็นวันภาษา ไทยแห่งชาติ จบไม่ต้องอ่าน มาดูเงินที่สะสมกัน แต่ที่จริงมีอีกนะแต่อยู่ในบัญชีหมดแล้ว คือเพิ่งสะสม เราก็จะเอาเงินนี้ เงินพวกนี้ ไปซื้อลูกปัดแล้วก็มาขาย ใครอยากได้ทักมานะคะ ทำไมไม่รู้ เดี๋ยวส่งเฟซมาให้ เนาะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นของที่เพื่อนให้มาวันเกิด แต่ไม่รู้ตัวงานจริงไหมเนี่ย น่าจะรีวิวมากกว่านะ นี่เพื่อนให้ ค่ะ อุ้ยมีอันนี้ด้วยให้เป็นของเราเองนะ เดี๋ยวจะรีวิวสี20สีที่เราได้มา นี่ อีกครับครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับ อีกจุครับพี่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 ครับเอาไป อีกครับพี่ครับพี่ครับ อีกพี่ครับพี่ครับพี่ครับ พี่ครับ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  มันไม่ไปอ่ะ ทุกคนมันไม่ไปอ่ะ โอเค อะไรอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวเราจะรีวิวของแป๊บหนึ่ง กระเป๋าอีกใบ ไม่ได้พาไปโรงเรียนแต่พาอยู่บ้านได้ นี่คือบัตรเลขของข้อสอบทันทีเนาะ ข้อสอบด้วยนั่นแหละ มาดูกัน อะไร จะเก็บไว้ทำไมแต่ก็เก็บนั่นแหละเก็บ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  เออหือ ซาสุ ซาสุ มีมาร์คิส มีโตย มีเน็ก เน็กสามใบ เน็กสามอัน เพราะเน็กอันหมด แล้วของที่เน็ก พี่เน็กเป็นสติ๊ก ตามนั้น ตามนั้น อีกอยู่ครับ พี่ครับ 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 นี่คือการ์ดที่ได้มา แต่ใส่ไม่จุแล้วค่ะ แฟ้มใส่ไม่จุแล้วครับพี่ เนาะ แฟ้มใส่การ์ดไม่จุแล้ว มาให้ดูแฟ้มการ์ด บิส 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 มีพี่ มีจริงๆ หลายอันเวอร์ พอ พอเนาะ พอเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูการ์ดอันนี้กันนะ เราได้มา ตอนแรกดีใจมากค่ะ แต่พอดูตอนหลัง เฮ้ย ทุกคน ทำไมมันไม่มี เนี่ย การ์ดนี้ด้วย การ์ดนี้ด้วย ทำไมมันไม่มีลายเซ็น หรือไม่ใช่ ไม่ใช่การ์ดนี้หรอ ทำไมมันไม่มีเอ่ย ถามหน่อยซาสุ ทำไมมันไม่มีอ่ะ ต่อไป ไฟดอกไม้ แคตตันดา ตึ๊ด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  ไฟไม่ค่อยติดแล้ว โอเค แต่ที่จริงมันสว่างกว่านี้นะ โอ้ย ผมนี่ไม่ได้ ไม่เห็น ให้เห็นผมไม่ได้เนาะ คีบไปแล้วอันหนึ่ง ใช่ มีสองอัน มีพี่เน็กอีกอันหนึ่ง แต่ห้อยไม่ได้ เพราะแฟ้มการ์ดไม่มีรูให้ห้อย แว่นสายตาอันหนึ่ง แล้วก็มีแว่นกรองแสงสองอัน แต่ว่าอีกอันหนึ่งของนอกค่ะ เป็นเฟซ เป็นซิสกัส แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แถม ขายนะคะ ขายใบละ 5 บาท นี่ก็จะเป็นกระเป๋าใส่แว่น แต่ไม่ใส่ค่ะ ไม่ใส่เนาะ กระจก คูปอง คลิป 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 แป๊บนึง แว้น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  ตัวพี่ชอบกินตับหวาน ส่วนตัวน้องนั้นชอบทานอะไรสองวันนั้นเนี่ย จบคลิปก่อนนะ บุยบุยค่ะ ฉันต้องเป็นลียาให้ได้ ไม่ไม่เป็น หน้าหนูขาวไหมคะ หน้าหนูขาวไหม ดับ ขาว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  โอเคแต่จบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ ถ้าเป็นภาษาอิสลามเขาจะบอกว่า วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะวะสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บุยบุยแค่